โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival ครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามช้าง International Circuit นะครับ แล้วรถที่อยู่ข้างหลังผมนี่ก็คือเจ้า YZF-R7 หรือ R7 นั่นเองครับ ต้องบอกว่าวันนี้โอ้โหสภาพอากาศไม่เป็นใจจริงๆนะครับ ฝนตกต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานเลยนะครับ ดังนั้นวันนี้ สื่อที่ได้ทดสอบเนี่ยอาจจะไม่ได้ทดสอบแบบหวดจัดเต็มกันมากนะครับ แล้วก็รบกวนครั้งนี้ไม่ต้องถามถึง top speed กับทางผมนะครับ เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวไว้ทางทีมงาน MotoRival เราครับ จะไปรับตัว R7 นี้มาทดสอบกันใหม่หรือถ้ามีโอกาสก็จะเก็บ top speed ให้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งดังนั้นในวันนี้ผมจะขอเข้ามารีวิวในส่วนของ feeling การขับขี่ในสนามครับ ต้องบอกว่าเงื่อนไขก็คือ ขี่ในสภาพที่เป็น wet track อย่างนี้นะ เป็นยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ
และเนื่องจากเวลาจำกัดนะครับใน Track Day วันนี้ ดังนั้นผมจะขอไม่ preview พูดถึงรายละเอียด detail รถซ้ำนะ เนื่องจากน้องจอน MotoRival เคยได้พา preview ชมคันจริงไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้รับชมคลิปนั้น สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนก่อนได้
โอเคครับ ผมก็ได้ขี่จบลงไปแล้วนะครับ ทั้ง2 session กับเจ้า Cyclops Midsize คันนี้นะครับ เดี๋ยวบอกก่อนทำไมผมถึงเรียกมันว่า Cyclops Midsize เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆสังเกตที่ไฟหน้าของมันครับเขาจะมีโคมตาเดียวเป็นโปรเจคเตอร์อย่างนี้นะครับ ผมถึงขอตั้งฉายาให้มันว่า Cyclops Midsize ก็คืออยู่ใน class midsize นั่นเองครับ เอาล่ะก็อย่างที่บอกเนาะว่าวันนี้สภาพอากาศเนี่ยไม่เป็นใจเลยนะครับ ก็คือฝนตกตลอดแล้วใน session แรกอ่ะ ฝนตกค่อนข้างหนัก แต่ผมกลับรู้สึกว่า session แรกที่ฝนตกหนักอ่ะ grip ของยางอ่ะดูดีกว่า session ที่ 2 ที่เหมือนมันจะเริ่มแห้งแล้วนะครับ คือ การเดินคันเร่งเนี่ยกลายเป็น session ที่ 2 ต้องละเอียดขึ้น อย่างที่บอกเลยครับว่า รถคันนี้พื้นฐานเครื่องเทคโนโลยีพวกนี้มาจากตัว MT-07 นะครับ ดังนั้นคันเร่งสายไม่ใช่แบบ Ride by Wire ก็จะไม่มีในเรื่องของ Riding Mode ให้ปรับ ไม่มี Traction Control เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องยนต์ CP2 ลูกนี้ครับเขาเด่นในเรื่องของความจี๊ดจ๊าดของอัตราเร่งอยู่แล้ว ซึ่งถ้าจะเปิดแบบให้เต็มหมดเนี่ยผมต้องรอให้รถมันตั้งให้ตรงก่อนเลยถึงกล้าสามารถเปิดคันเร่งออกในพื้นผิว track ที่เปียกๆอย่างนี้ได้นะครับ
ลูกพี่ผม
ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมขอมาไล่กันตั้งแต่ในส่วนของท่านั่งก่อนเลยแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
คือตรงเนี้ยเขายก stand ขึ้นเนาะผมเลยลงไม่เต็มเท้าเบาะจนถึงพื้นอ่ะตามสเปคจะอยู่ที่ 835 มิลตัวเลขนี้ก็ยังมองว่าสูงอยู่แต่ถ้าเทียบกับตัว R6 นะครับถือว่าเตี้ยลงกว่า R6 แล้วและผมเองอ่ะ175 ครับสวมรองเท้าบูทคือถ้าเอา stand ลงจากตัว standard อ่ะก็ยังเหยียบได้เต็มขาอยู่นะครับณจุดนี้สำหรับสรีระผมเองนะแล้วก็ จุดต่อมาที่ผมชอบเลยก็คือเรื่องน้ำหนักตัวของเขา wet weight นะครับ 188 กิโลกรัมเท่านั้น และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆ และ Yamaha เขาเคลมไว้ก็คือ เรื่องของมิติในแนวความกว้างของเขาครับ Yamaha บอกว่าตัว R7 R7 นี้นะครับ มันเป็น YZF-R Series ที่แคบที่สุดนะครับ ในแนวนี้แนวกว้างนะ
มาแล้วมาแล้ว
มันแคบที่สุดแล้ว
แป๊บหนึ่ง
แคบกว่า R15 R3 อะไรพวกนั้นอีกด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับสรีระผมเองเลยนะ เดี๋ยว น่าจะได้เนาะเดี๋ยวลอง
แถวซ้ายเตรียมความพร้อมนะครับผม
สำหรับสรีระผมเองผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมนั่งแล้ว ผมชอบกับตัวถังน้ำมันตัวนี้นะครับ แม้ความจุเขาจะอยู่ประมาณช่วง 13 ลิตรครับ คือไม่ได้ใหญ่มากแต่
โอเคครับ น้องจูนออกไปแล้วนะครับพี่ป๊อกครับ
ด้วยตำแหน่งแฮนด์ของเขาถ้าไม่สังเกตแบบจับผิดจริง
ต่อด้วยบกตุ้ยนะครับ
ๆนะ มันจะเตี้ยเกือบจะเท่า sport replica แท้
โอเค
ๆ อย่างตัว R6 แล้วครับ คือต้องบอกว่าเตี้ยมากเลยอย่าไปเทียบกับ sport touring อย่าง
โอเคครับแถวขวาครับ
R3 หรืออย่าง
พี่ตูนออกไปแล้วต่อไปตามด้วยพี่เต่า
ตระกูลค่ายคู่แข่งของเขานะครับ คู่แข่งของเขาตำแหน่งแฮนด์มันจะสูงกว่า
พี่เด็กนะครับแล้วก็พี่โอมนะครับผม
แต่ตัวเนี้ย แทบจะถอดจาก R6 มาเลย เพราะว่า
กรุ๊ปสี่
ตาม spec sheet
เตรียมความพร้อมไว้เลยนะครับผม
Yamaha บอกว่ามันสูงกว่า R6 แค่นิดเดียวเท่านั้นครับ
สี่นะครับพี่เก่งนะครับพี่สัน
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะหมอบให้ดูเลย
พี่บอยมอไซค์
คือมันหมอบมากครับ แล้วก็อย่างที่บอกตัวตำแหน่งพักเท้านะครับ ก็ใกล้เคียงเดิมเลย ดังนั้นครับเรื่องของท่านั่ง ถ้าไม่สังเกตจริง ๆ แบบจับผิดเลยนะ ผมว่ามันใกล้เคียงกับตัว R6 มากๆ คือเน้นหมอบเตี้ยจิกครับ ขี่ได้แบบสปอร์ตชัดเจนเลย แต่ถ้าเกิดขี่บนถนนเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเมื่อยกันสักนิดหนึ่งนะ หรือเวลาแบบหักวงเลี้ยวแคบๆอะไรพวกนี้ครับพอดีมันอยู่ stand เนาะอาจจะหักสุดไม่ได้ อาจจะมีแบบติดข้อมือมาก ถ้าเกิดเราขี่บนถนนจริงแล้วต้องใช้วงเลี้ยวมากๆนะครับ คือมันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป เอาเป็นว่า สำหรับท่านั่งผมให้มันใกล้เคียงกับตัว R6 มาก ๆ เลยครับ แล้วก็เด่นในเรื่องของน้ำหนักเบา 188 กิโลกรัมทำให้เวลาภาพรวมการพลิกเลี้ยว control อย่างที่บอกผมอาจจะไม่ได้lean เยอะมาก เพราะว่าเรื่องของสภาพผิว track มันไม่เหมาะนะครับ แต่จากยางตัวนี้ครับที่เป็น Battlax Yamaha บอกว่าเขายกยางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมาจากตัว MT-09 โฉมล่าสุดเลยนะครับ ซึ่ง grip ต้องชื่นชมว่า grip ถือว่าทำได้ดีทีเดียวเลย คือถ้าขี่พื้น track แห้งๆเนี่ยผมว่า grip ดีมากๆ ส่วนทางเปียกตอน session แรกอะที่ฝนยังตกหนักๆเฮ้ยผมว่ามันยังไปได้อยู่นะ แต่ผมมีปัญหากับ session ที่ 2 อยู่หน่อยคือ พอพื้นเริ่มแห้งกลายเป็นว่าผมรู้สึกว่า grip มันกลับมันดูลื่นขึ้นอะรู้สึกมันกลับลื่นขึ้นเวลา change เกียร์ลงครับ จะมีปัญหานิดหน่อยตรงที่ว่าแม้ ตัวนี้เขาจะให้ slipper clutch มาแล้ว CP2 ในตัว MT-07 ยังไม่ให้ slipper clutch มานะครับ แต่ผมยังรู้สึกว่าเวลาเราลดเกียร์ลง โอ้โห มัน engine มันยังดูหนักอยู่นะ คือถ้าไม่สังเกตนี้ก็ บอกตรงๆว่าเฮ้ย รู้สึกเหมือนไม่มี slipper clutch อันนี้ก็ต้องเรียนตรงๆ เพราะว่า session ที่2อะจังหวะที่ผมลองลดเกียร์ลงมาเกียร์ 2 คือท้ายมีสะบัดเหมือนกันครับ คือต้องบอกว่าอย่าไปเทียบกับ Engine Brake ของคู่แข่งเขานะ คู่แข่งเขาเนี่ย คือมันนิ่มมากเลย คือ Engine แทบจะไม่มีเลย กลายเป็นต้องกดเบรกหนักๆ แต่ตัว R7 คันนี้ครับ กดเบรกนิดเดียว change เกียร์ลงนี่โอ้โหมันช่วยลงเยอะมากครับ engine ดึงลงตึงตึงตึงแบบ เหมาะกับการขี่แบบสปอร์ตแล้วก็เน้นแบบสาย racing จริงๆอ่ะอันนี้ก็คือสไตล์ของเครื่องยนต์นะครับ เสร็จภาพรวมต่อมาที่ตัวระบบกันสะเทือนของเขา คือโช้คหน้าเนี่ยเป็น upside down ที่แบบเป็น fully adjust เลยคือปรับได้ครบเต็มระบบเลยนะครับ อันนี้ทำงานได้ดีอยู่แล้ว ส่วนตัวโช้คหลังเนี่ยที่เป็น monoshock แล้วก็แบบวางนอน ต้องเรียกว่าวางนอนเลยนะครับ ตรงนี้ แม้จะพื้นฐาน MT-07 แต่ว่าเขาเซตในส่วนของตัว stiffness ให้มันแข็งขึ้น ซึ่งสำหรับผมเองผมมองว่ามันลงตัวกับตัว R7 คันนี้มากเลยครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นสปอร์ต แต่มันยังไม่เท่า sport replica ก็ยังเน้นขี่ on-road ได้มากกว่าด้วย อันนี้ทำได้ดี แต่เน้นให้มันแข็งขึ้นมากกว่าตระกูล MT Series เพื่อที่จะได้ขี่ได้อย่างเหมาะสมแบบเวลามา on-road เสร็จมาต่อ on track อย่างเงี้ยครับ คือการเซตช่วงล่างของเขาผมว่ามันลงตัวมากทีเดียวเลยครับ อาจจะไม่แข็งแบบแน่นเท่าแบบตัว R6 ของเขานะครับ แต่ R7 ผมว่าเหมาะสมกับการ set balance ทั้ง on road on track แล้ว แล้วก็เรื่องต่อมาที่ผมต้องชื่นชมอีกเลยก็คือตัวระบบเบรกของทาง Yamaha เพราะว่าแน่นอนครับด้านล่างเนี่ยมันเป็นปั๊มตาดาวอยู่แล้วอย่างที่เพื่อนๆทราบกันดี ปั๊ม Radial 4 pot อัปเกรดขึ้นมาจากตัว MT-07 อันนั้นมันจะเป็น 4 pot แบบ Axial นะครับ ปั๊มตัวนี้ลักษณะมันก็จะเป็นแบบตัว R6 นี่แหละครับ เพราะเขาใช้ผ้าเบรกตัวเดียวกันทั้งตัว R6 R7 MT-07 นะครับ สไตล์ยังจับจิก และให้พละกำลังในการเบรกหยุดได้แน่นเหมือนเดิมเลยครับ แถมปั๊มบนตรงเนี้ยดูสิฮะเขาให้มาเป็น Brembo ด้วยนะครับ ถ้าเป็น ตัว MT เนี่ยมันจะไม่ใช่ คือเอาเป็นว่าระบบเบรกเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วครับ หยุดอยู่ได้อย่างมั่นใจเลยแล้วก็อย่างที่บอกเวลาพื้นเปียกๆอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าต้องค่อยๆแตะค่อยๆแบบเลียๆลงสักนิดนึงนะครับเพราะถ้าเกิดกำแบบปึ๊บเนี่ยคือช่วงโช้คด้านหน้าครับมันจะยุบลงไปมากอาจจะเสียการ control เพราะว่าพื้นมันเปียกเนาะการทดสอบในวันนี้ เรื่องตัวเบรกถือว่าดีเยี่ยมตามสไตล์ของ Yamaha เขาจริงๆครับ ก็เอาเป็นว่าภาพรวม feeling ของเจ้า Cyclops Midsize ที่ผมได้ทดสอบในวันนี้นะครับ อาจจะไม่ได้รีดเค้นสมรรถนะออกมาสูงสุดเนาะเพราะหลายคนก็อาจจะอยากให้ทางทีมงานเราทำอัตราเร่งไปจนถึง top speed ซึ่งต้องบอกว่ามันทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าในวันนี้ฝนมันตกนะครับทำให้พื้นผิว track มันเปียกมากๆ ผมเดินคันเร่งต้องเตะเกียร์ยังไม่เข้า redline เลยนะครับ ช่วง peak torque ของมันก็ต้องเริ่มเตะได้แล้ว เพราะว่า torque เขาต้นมาจัดจริง ๆ จัดจ้าน ยิ่งกว่าตัว R6 อีกนะครับ เพราะเครื่องยนต์เขาเป็น 2 สูบ ดังนั้นขี่ในเมืองเนี่ยดี ขี่บนพื้นเปียกอย่างที่บอกต้องระวัง เพราะไม่มี traction control ครับ เอาเป็นว่าวันเนี้ยเท่าที่ผมดูตามหน้าไมล์นะ top speed ผมได้อยู่ประมาณแถวแถว170 เท่านั้นนะครับ ช่วงเกียร์ 5 ยังไม่ทันเตะขึ้นไปถึงเกียร์ 6 เลยนะ จุดนี้ก็อย่างที่บอกถ้ามีโอกาสเดี๋ยวทางทีม MotoRival เราอาจจะไปยืมตัวรถทดสอบมาอีกทีนึงแล้วอาจจะมาทำรีวิวแบบจัดเต็มบนถนน รวมไปถึงทดสอบในส่วนของอัตราเร่งไปจนถึง top speed ตามความเหมาะสมกันในอนาคตอีกทีนึงครับ โอเค เดี๋ยวผมขอสรุปสั้นๆกับเจ้า R7 R7 คันนี้นะครับ ที่ได้ทดสอบไปในสนามช้าง 2 session ด้วยกัน แม้ว่าจะไม่ได้หวดแบบเต็มคันเร่งนะครับ ไม่ได้ใช้ performance ที่ดีที่สุดของรถออกมา แต่ก็พอทำให้ผมรับรู้ได้ถึง feeling การขับครับท่านั่งของเขาถ้าไม่จับสังเกตจริงๆนะ ผมว่าแทบจะไม่ต่างจาก R6 เลย เพราะว่าตัวแฮนด์ของเขาคือต้องบอกนะคันนี้คันแต่งมันจะดึงให้แฮนด์เตี้ยลงมาอีกนิดนึง คือรถ standard ที่ผมได้ขี่เนี่ย ผมว่าแฮนด์มันสูงกว่านิดเดียวเองนะครับ ดังนั้นจุดนี้ไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยนำไปเปรียบเทียบกับค่ายคู่แข่งของเขานะครับ ตรงนั้นท่านั่งอ่ะมันจะเป็น touring กว่าอย่างชัดเจนเลย R7 จะให้ความรู้สึกแบบสปอร์ต replica เลยนะครับ แม้ในส่วนของเฟรมพื้นฐานอะไรเนี่ยมันมาจาก 07 เอาขี่หล่อๆต้องบอกว่าเหมาะสมกับการที่อยากได้รถสปอร์ตเท่ๆสักคันหนึ่งเน้นใช้งานบนถนนต้องโจทย์นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า torque เขาเยอะกว่าตัว R6 อีก จุดนี้ ดังนั้นขี่บนถนนเรื่องของการออกตัวการเร่งแซงเนี่ยผมมองว่า 2 สูบจะตอบโจทย์มากกว่า แต่เนื่องจากนิสัยของคนไทยเนาะหลายคนอาจจะชอบว่าเฮ้ยต้องเครื่อง 4 สูบสิต้องรีดรอบเค้นรอบสูงๆให้มันเสียงหวานๆหอมๆอะไรพวกเนี้ยซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องจริงครับแต่ส่วนตัวผมมองถึงเรื่องของ utility ในการใช้งานมากกว่า เครื่อง CP2 ตัวเนี้ย Yamaha เขาทำออกมาได้ลงตัวแล้วครับกับการที่ อยากจะมีรถสปอร์ตขี่หล่อๆใช้งานบนท้องถนนแต่ถ้าเกิดอยากจะเอาไปขี่ในสนามแน่นอนครับว่า R6 สามารถเล่นรอบได้เต็มที่มากกว่านะครับเทคโนโลยีอะไรของเขาก็มีจัดเต็มกว่าทั้งในเรื่องของ riding mode traction อะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเขาเป็นแบบสปอร์ต replica แท้ๆแต่ต้องไม่ลืมครับว่าคันนี้ราคาอยู่ 339,000 เท่านั้นนะครับคือจับต้องได้ง่ายจริงๆมากกว่ารวมไปถึงยังไงก็ตาม R7 คันเนี้ยก็คือนำเข้าทั้งคันด้วยนะครับติดอยู่จุดเดียวเลยที่ผมอยากให้มีมานะก็คือในเรื่องของ Quick Shift ซึ่งคันเนี้ยจะต้องไปซื้อเป็นออปชันเสริมแล้วก็ติดตั้งเอาเองจากที่ผมถามทางผู้ใหญ่ของ Yamaha มาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการเคาะราคาออกมาชัดเจนนะครับแต่ผมก็คาดว่าถ้าเกิดซื้อ standard มาแล้วมีการติดตั้งในตัว Quick Shift ตรงเนี้ยก็น่าจะจบอยู่ประมาณช่วงสัก 350,000 เนาะก็ถือว่าเป็นรถที่ขี่ใช้งานได้สนุกมากทีเดียวครับ โอเคครับก็จบลงแล้วนะครับกับการทดสอบ YZF-R7 หรือเจ้า R7 ในวันนี้ที่สนามช้างก็อย่างที่บอกนะว่าฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ทำให้เราไม่สามารถแบบรีดเค้นสมรรถนะที่ดีที่สุดออกมาได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดนะครับทางทีมงานเรามีโอกาสไป ยืมรถทดสอบของทาง Rider Club มาทำการรีวิวอีกทีเดี๋ยวไว้จะรีวิวแบบ full review จัดเต็มกันอีกทีนะครับ รวมไปถึง top speed ถ้าระยะทางแล้วก็ฟ้าฝนเป็นใจอีกเช่นกันนะครับ จะจัดมาให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันอีกแน่นอน เอาเป็นว่าในวันนี้ผมพล MotoRival ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกด Subscribe ทางช่อง YouTube ของเราให้ด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆครับ นอกจากนี้ตัว facebook.com/motorival ฝากเข้าไปกดไลค์และติดตามเป็นแบบ Favorite จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบเรียลไทม์เลยครับ วันนี้ผมพล MotoRival แล้วก็ทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม